สวัสดีครับ
สวัสดีมีธุระอะไรหรือครับ
จะรับดาบฆาตกร1อันครับ
คุณเป็นได้เพียงแค่ innocent ขอโทษด้วยครับ
โอ้ยเจ็บจี๊ด
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ทำอะไรอยู่
มาเป็นลูกมือเขาดิ
ช่วยเอาคืนไปด้วยครับ
เอาอะไรครับ
เอาคนนี้กลับไปด้วยครับ อยู่ๆเขาก็มาอยู่ข้างผม โอ้ย ทำงานเงินหลบด้วย
วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Murder หรือต้องเปลี่ยนเป็น Murder Minecraft วันนี้อยู่ผม White Crush
บีค่ะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่า Murder เวอร์ชันใหม่นี้ถูกใจไวโจอย่างเราสองคนมากๆนะครับเราก็เลยจะมาเล่น Murder กันอีกนะครับวันนั้นยังไม่สะใจเลยยังไม่ได้เป็น Murder เลยมีแค่เธอที่ได้เป็นเองอะ
จริงค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไป let's go โอ้ด่านอะไรฮะเนี่ยโอ้โห
ไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลย
จริงด่านใหม่ด้วย sheriff คือใครอ่ะ
เขาโชว์ดาบเอ้ยเขาโชว์ธนูก็เลยพยักหน้า
โอเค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 
โอเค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 
โอเคโอเคเราเจอ sheriff แล้วนะเธอ เฮ้ย
ใช่
ขอเก็บเหรียญหน่อยอยากได้ธนู
มีโชว์ด้วยนะ
เขาบอกว่าฉันเนี่ยนะก็คือ sheriff ผู้เก่งกล้าสาม
สามารถ
ารถ เฮ้ยมีกล่องด้วย เธอมากล่องอะไรไม่รู้
ไหน
เห็นป่ะเห็นป่ะข้างในนะเมื่อกี้
10 คอยเราไปเก็บเงินให้ครบ10 คอยดีกว่า
ต้องนะ หาอยู่หาอยู่เขาได้แล้ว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 
จริงเหรอ
ไปลองเปิดไปลองเปิด
ไป เปิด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 
เอ้าไม่พอขาดสี่
แต่มันจะเป็นธนูให้อัตโนมัติหรือเปล่า
ถ้าเราเก็บครบมันก็น่าจะเป็นธนูให้หรือเปล่าแต่ไอ้กล่องเมื่อกี้มันต้องมีเรื่องราวลึกลับแหละ เขาจะครบแล้วเขาจะครบแล้ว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 
แต่ฆาตกรไม่ฆ่าเลยอ่ะ
มันยังเล่นไม่เป็นนะป่ะ นี่มาดูสิ
เออ
บัฟเหรอ อะไรอ่ะเขาได้บัฟวิ่งเร็ว20วิโอ้มันเป็น
โอ้โห
บัฟมันเป็นสมบัติหูแต่เสียเป็น10เลยเหรอแพงมากเลยเนี่ย
แพงเหมือนกันนะ
เฮ้ยเธอนั่นแสงอะไรอ่ะ
แสงสว่าง
เนี่ยดูสิ เฮ้ย
ไหน
วาร์ปได้ด้วย เฮ้ยนี่มันเกินปุยมุยอ่ะ
เอ้ยมันจะเกินไปมั้งอ่ะฆาตกรไม่เฮ้ยเริ่มฆ่าแล้ว
โอ้ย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 เฮ้ยเธอพอเขาห่างจากเธอนี่เอาเลยนะเอาเลยนะเดี๋ยว
อะไร ไม่เกี่ยวเลย
เอาดี
ไม่เกี่ยวเขาเก็บธนูได้แล้ว เฮ้ยมีศพตายสองคน เขาว่าเธอแหละเขาว่าเธอแหละเขาว่าเธอแหละ
เอาดีเธอ ไม่ใช่แหละ เธอห่างจากเขาปุ๊บ
ตอนอยู่กับเขาไม่มีฆาตกร
พอเธอห่างจากเขาปุ๊บเธอนี่เลยอ่ะเริ่มฆ่าเลยอ่ะ
แล้วเธอไม่เก็บเงินซื้อธนูเพราะเธอจะเอาไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
ไม่เขาอยากรู้มันของใหม่ไงใครก็อยากเล่นปะ
ไม่เป็นมันมีมันมีมัน
อย่า
เขาว่าเธอแปลก
เธอแหละแปลกๆเอาดีเธออย่ามามั่ว
ๆแหละ ชัดเจน
อะไรอ่ะ
ชัดเจน
อ่ะโอเคพยายามจะโบยเขาอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
เขาจะยิงเธอคนแรก
เขาก็จะฆ่าเธอคนแรกเหมือนกัน
เธอเขาไม่เห็นเธอซื้อกล่องเลย
เขาซื้อไปแล้วกล่องอ่ะ
ฮัลโหล
โอ้ my god
นั่นไง
เธอเกินไปไหมอ่ะ
เธอ
อะไร
อยู่ไหนอ่ะเขากลัวมากเลย
แต่ไม่ใช่เขาแน่นอน เธอเอาดี
เอ๊ะ เงียบแปลกๆเงียบแปลกๆแล้วก็มาโบยเขา
เธอเหลือพวกเรา3 คนแล้วนะเนี่ยเธออยู่ไหน
ไม่เนียนไม่เนียนก็มีเธอเขาแล้วก็ฆาตกรก็คือเธอไง
อ้า
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ
สะใจเว้ย เนียนหนู
เธอ เขาเจอฝั่งซ้ายก่อนแล้วหันมาเจอเธอทางขวา โอ้นิดเดียวเองอุตส่าห์เป็นฆาตกรตั้งแต่เกมแรกเสียดาย
โอ้ย
กำลังบันเลยเหลืออีก2 คนสุดท้ายจะชนะอยู่แล้ว
เธอ
อะไร
อยู่กับเขาเร็ว
แมว
เราจะอยู่ด้วยกันตอนเนี้ย ไปไหน
วิ่งดิหนีเธอ อย่ามาตาม ทำไม ตามทำไม มันเขาฆ่าไม่ได้ทีกันดิ
เป็นบอดี้การ์ด
เฮ้ย โอ้โหวิ่งหนีด้วย
เฮ้ย หายไปแล้ว
เฮ้ยรู้แล้วแบบไอ้นี่มันดีมากเลยมีน้ำยาวิ่งเร็วไม่หนี <laughs> เล่น
<laughs>
Murder ไม่เคยหนีเธอได้เลย
จริงเหรอ อ๋อ
เฮ้ย เอาทำไมอ่ะ โอ้ได้นี่ได้แล้ว
เห็นเธอเลี้ยวอยู่แต่แกล้งทำเป็นทางอื่น
ไม่ใช่เธอเกียวไม่ใช่เว้ย
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ทำไมฆาตกรไม่ค่อยจะฆ่าเลยอ่ะ
เฮ้ยเธอหนีไปฆ่าปะเนี่ย เฮ้ย
<laughs> น้ำยามีไว้อย่างนี้นี่เอง
เขาเห็นเธออีกแล้ว
เห็นไหม <laughs> โอ้โหสารเนียนแล้ว
หลอกให้ดีใจ
ไม่ต้องเล่นกับฆาตกรแล้วหนีกันเองก็แหละเธอเขาอะ
<laughs>
เนี่ยมันทำอะไรได้ไฟฉายอะ มันเอาไว้ส่องอะไรอะลองดิ
ลองส่องศพสิส่องรอยนิ้ว
มันใช้ไม่เป็นอะให้สองคนเหรอ
เงียบกริบเลยอะ เฮ้ย
นี่เหรอ อ้าว
อะไรวะ
<laughs> เออ
ห้ามตกน้ำ
แบบนี้เขาจำได้ว่าเขาเหลือเก็บเหรียญไว้เยอะเฮ้ยเอาว่ามาถึงฆ่าเลยว่าเอาแล้ว sheriff ตาย sheriff ตาย
แต่ว่าเจอตัวตึงแล้วว่ะ
นายอำเภอตายเฮ้ยกุญแจนี่
มันเจออะไรอ่ะ
Ruby Armory เขาเจอกุญแจอะไรไม่รู้เหมือนกันเก็บมาแล้ว หุย
เธอประตูเนี่ยมันมีกุญแจที่เธอกดอ่ะไปอ้าวตาย เธอต้องหากุญแจอีกสองอันเพื่อเปิดประตูใหญ่
โอเค จะไปหาที่ไหนเนี่ยเล่นมาเจออันเดียวตลอดเลย เฮ้ยฆาตกรยังโหดอ่ะ ใครอ่ะ หัวส้มเหรอ
ดำ เนี่ย
เฮ้ยเหรียญม่วง บุ้ม <laughs> Sheriff ตาย
เธอฆาตกรตัวนี้โหดระวังนะ
โอเคจัดไป
ห้ามผ่านใครเลยอ่ะ คือสงสัยให้หมดเลย
เฮ้ยโหดจริง ฆ่าหมดไม่เหลือเลย
ไม่เลือเลยนั่นแหละเธอตามหลัง
ว้าวว้าว
ไอ้ ว้ายเธอมันจะเปิดดาบเร็วเร็วเร็ว้
ว้า ว โอ หนอนหนอน
เร็วเธอวิ่งวิ่ง เฮ้ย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 
ว้ายโอ้ งอนงอนไก่
มีคนโดนแทนเธอไปแล้ว <laughs> ตลกอ่ะ
โอ้มันมาแล้วเนี่ยข้างหลังเพื่อนมันอยู่ข้างหลัง เหลือสองคนนี่ว่าเธอเฮ้ยไอ้นั่นไง sheriff อยู่นู่น sheriff นายต้องสู้แต่ต้องเป็นเราสินะที่ต้องเข้าไปช่วย มาละ ผมมาละวายชิกะแมน
เธอ ว้ายว้าย ลุ้นลุ้น
เฮ้ยอย่า โอ้ my god มันกินแอปเปิลเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว อ๋อ ทำไมอ่ะ
โหดมาก เขาไม่มีธนูอะเดเศร้าเลยเปลี่ยนเกมดีกว่า เขาอยากเป็นเหรียญน่ะ
ฮะทำไมอ่ะ
<gasps> โอ้ย <gasps> อ้ายิงไม่โดน
เป็น sheriff เหรอ
ใช่ นี่
ยี่ฮิ
มันฆ่าคนต่อหน้าเขาเลยแล้วเขาก็วิ่งมาเจอพอดีเขาก็เลยหันมายิงมัน
ว จะง่ายลืม เอา
ก็เท่านั้นเอง ขี้เกียจวิ่งแล้วอะเดี๋ยวเขาอยู่เฉยๆมั้งดิ รอเก็บทองพอไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆเนี่ย
คือจะไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหมอ่ะ
จะไม่ทำอะไรแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยใจ
เหนื่อยใจตัวเองเหลืออนาถ
โอเคมีการตายเกิดขึ้นถึง2ศพด้วยกันครับ และฆาตกรก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับถ้าที่ดูแล้วหมีแพนด้าหรือเปล่า
เร็วจัง นี่เป็นดาบ
ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่หมีแพนด้าแล้วมันจะเป็นใคร
มันคือฉันเอง
เช็คสิ
เช็คอะไรเขาไม่ได้เป็นฆาตกร
<laughs> ยังไม่ได้พูดเลย
โอ้โหสงสัยอะสิ
โอเคไม่มีร่องรอยนะโอเค
หาว่าเขาเป็น
ต้องไปหาร่องรอยยังว่าใครเป็น
พยายามอยู่
ตายตรงไหนก็ไม่รู้ศพดูยากมากบางทีอ่ะ
ไม่เห็นเลย ถูก Sheriff สไตล์เฮ้ย ตายได้ไงอะ แล้วของมันอยู่ในไหนอะ อยากได้ธนู sheriff เออ
หืม
ทำไมเงียบอ่ะ
เขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
เออ
<laughs> โอ้ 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 นี่เอง
<laughs> ฉันเป็นฆาตก
เฮ้ยเป็นฆาตกรอย่างนั้นเหรอ
ร ใช่
ฆาตกรอย่างนั้นเหรอไอ้ฆาตกร
ไปแล้วล่ะ ปะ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 
ไอ้ฆาตกร แกจงตายด้วยเงื้อมือของฉันซะเถอะ
โอ้ย เสี้ยววินาที เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ โอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ สลับดาบว่ะ
เนียนเหรอเนียนเหรอ เขาอยากตามหากุญแจที่มันเป็นกุญแจห้องลับอะ
เดี๋ยวเธอก็เจอตามพื้นอ่ะ ไปรอห้องลับเลยก็ได้ แต่อาจจะเจอฆาตกร
เอางั้นเลยเหรอเนี่ยมันเจอ2ดอกเลยเห็นไหมเลยอันสุดท้ายเนี่ย
ใช่
ไวมากอ่ะ
ดักรอเลย
<laughs> แล้วเข้าห้องเลยเหรอ
อืม หรือเธอหรือว่าจะเป็นไอ้ไก่นั่นน่ะ
ไก่ไหน
หน้าประตูอ่ะ
ไม่น่าใช่มั้งไก่นั่นก็จะรอเข้าเหมือนกับเราแหละ
ไม่มันจะรอฆ่า
เฮ้ยประตูมาแล้ว ไปเอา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 
เร็ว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 รีบเอารีบเอารีบเอารีบไปรีบเอารีบไปฆาตกรมา
เอาหยิบไม่ได้ต้องมีธนูก่อน <laughs> ต้องมีธนูก่อน
เอา
<laughs> เอ้า มีนี่ได้มาแล้ว ลองเก็บดิเนี่ยทุกคนน่าจะได้ธนูหมดเลยนะลองคลิกๆอ่ะโอ้อย่างนี้นี่เองเหรอโอ้ยอย่างนี้ฆาตกรก็ร้องไห้เลยนะ
เออได้แล้วได้แล้วไป สุดยอ ด
ทุกคนถือธนูกันหมดอ่ะ
ร้องไห้บอก
เธอเรามาสืบหาฆาตกรดีกว่าปะ
ไป
ไปไหนเธอรอเขาด้วย เธอว่าใคร ลองมาเล็งธนูใส่เสื้อดำนี้ไหมไอ้ที่มันเป็นหูกระต่าย
เขาว่าเธอ ไหน
นี่ตามมาตามมาตามมา เนี่ยเอาไหมเล็งใส่เนี่ย
ทุกคนมีธนู
เฮ้ย ต้องซ่อนตัวที่ไหนสักที่หนึ่งอะเธอ
เขาแอบสงสัยหมด
ลองเล็งใส่นี่ไหมไอ้ยืนนิ่งอะยืนนิ่งเนี่ยยืนนิ่งเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาไหม
คนนี้หรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
เดี๋ยวมือลั่น
หูกระต่าย หูกระต่าย
เขาว่าไก่
เขาหูกระต่ายว่ะเขาว่าหูกระต่ายเธอเขาว่าหูกระต่ายเชื่อไหมทำเป็นเนียน
เขาว่าไก่
เนี่ยทำวิ่งออกมาเนี่ยเขาหูกระต่าย
ใช่เหรอ
วัดไหมเขาลองไหมลองไหมลองไหม
เขาเองเขาเองเขาเอง
อ่ะเอ๊ะใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถือแล้วถือแล้วฟักแล้วฟักแล้ว โอเคฟักขนูไม่ใช่เฮ้ยผู้หญิงเสื้อเขียวผู้หญิงเสื้อเขียวเฮ้ย
ไม่ใช่เห็นดีไม่ใช่
เฮ้ยเจอแล้วเสื้อฟ้าเธอล่าเร็ว อ้า
ฟ้าไหน เขาไปไหนอ่ะ โอ้โหเกือบเท่แล้ว
โอกาสจะกระโดด โอกาสจะกระโดดไปฝั่งเพื่อไปไล่ฆ่าเสื้อฟ้าแต่เขาตกน้ำ
อดเท่เลย
เสื้อฟ้าอยู่ฝั่งนู้น
เอาโอ้โห
โอ้ my god ด่านนี้เราต้องหาแกจุนนะครับเพื่อที่จะเอาแกจุนไปเปิดประตูลับ
กุญแจ
อะไรอ่ะมีคนเจอ2อันแล้วอ่ะ ไวมาก
ยืนอยู่พอดีเปล่า
เหลืออันเดียวเธอ เฮ้ยฆาตกรเป็นไอ้ไก่ไอ้ไก่อยู่ตรงห้องประตูลับเลยมันตามเขาเธอช่วยเขาด้วยเธอ
เขาจะช่วยยังไง
มันเป็นไก่ตาที่แล้วที่มันไปยืนอยู่ตรงหน้าประตูลับเธอจำได้ไหม
เดี๋ยวเขาไปเอา ธนูให้แป๊บนึง จำได้
มันอยู่ตรงห้องลับมันเฝ้าห้องลับ
เฮ้ยเขาโดนแน่ เขาโดนแน่มันตามเขา
เธอหนีไปมันไม่ตามเธอแล้วมันไม่ตามเธอแล้วเธอ มันเฝ้าประตูลับเว้ยมันไม่ให้ใครเข้า
เฮ้ย มันจะดักก็ดิ
เนี่ยมันดักประตูลับเลยน่ะ
มันจะดักมันจะดัก
เนี่ยมันดักประตูลับ
มันจะดัก เรารีบเก็บเหรียญมาฆ่าแทนดีกว่า
มันมาหาเขาเธอช่วยเขาด้วยเธอเขาจะตายแน่เลย
มันรู้ว่า มันรู้ว่า <laughs> รู้แล้ว
โอเคเขารอดเขารอด
มีคนเข้าไปเก็บธนูไหมสรุป
ไม่มันดักประตูไง เก็บได้ปะวะ
เราต้องเก็บเหรียญ
เฮ้ย detective เขาได้ธนูมาแต่ฆาตกรไก่อยู่ไหน ล่าออกล่าไอ้ไก่ โผล่มาซะดีๆคิดว่าใส่สูทแล้วจะทำให้แกดูดีขึ้นอย่างนั้นเหรอ
เออ
จะฆ่าแก
คิดว่าจะขายประกันออกอย่างนั้นเหรอ
มาขายประกันอะไรอ่ะไปฆ่าคนจะมาขายประกัน อยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ
เอา
เอ้า
โอดค่าเลย
<laughs> โธ่ ไก่ขายประกัน โอเคไก่ไฮไอ้นี่ไม่ได้เป็นแน่นอน เขากำลังนั่งสืบอยู่สืบเรื่องราว
ชิปตา
ไฮนี่ไม่ได้เป็นแน่โอเค
ชิปตา
ผู้ชายคนเมื่อกี้ไม่ได้เป็น เสื้อม่วงเป็นนักธนูเธอมาช่วยเขาสืบหน่อย เอ
ชิป๊ตา
เธอตอนนั้นมีศพไหม มีศพไหม
ไม่มี
งั้นไม่มีตรงนี้ละไม่ใช่ละ
น่าจะตายด้วยพลังแมนเด็กละ
ตรงนี้ไม่ใช่เธอไม่ใช่ตามมาตามมา เพราะว่าศพต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆ ฆาตกรคนนี้น่าจะมีฝีมือพอสมควรเลยดูจากการฆ่าแล้ว
เธอไม่ขัดเขาเลยอะ
เธอ
เธอไม่ขัดเขาเลยอะ
ขัดทำไมเอ้า
เขาร้องเพลงให้ฟังเธอไม่ขัดเรา
ก็ร้องไปสิ
เอาควรห้ามดิน้อยห้าม
ทำไมต้องห้ามเรา
ไม่เข้าใจเลย เหนื่อยนะ
<laughs> เฮ้ยเร็วมา
เฮ้ยฆาตกร หัวแมวผู้หญิงผมสีน้ำตาลหัวแมว
โอเค
นี่กำ
เขาจะหาธนูให้เจอแล้วเขาจะฆ่ามันให้
เฮ้ยมัน
ว้าวเกือบตายอ่ะเฮ้ยดีนะมียา
เฮ้ย เธอกินหายตัวได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเขามียาไง มันคือนั่นใช่ไหม โอเคเหลือแต่ว่าเขาต้องมีธนูฆ่ามันให้ได้เพื่อน ไม่นะ detective อะไรอะ sheriff ยิงเลย ยิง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 
อุ้ย มีคนตายแล้วมันจะ drop อันนี้เธอ
แล้วอะไร
แว่นขยายอ่ะ
ไม่ขยายมันเป็น detective ไงเป็น sheriff sheriff จะ drop
อ๋อ
ยิงมาเลยเพื่อน โอ้มันหายตัวสวยแล้วเขาตายแน่เลยเธอ
เธอมาเก็บธนู
เก็บไม่ได้มันดักสวยแล้วเขาตายแล้ว
ฮะ
เฮ้ยอ้าวเหลือเขาคือผู้รอดชีวิตคนเดียวเธอ
เอาแล้ว
แล้วธนูอยู่ตรงมัน
มันไม่อยู่มันไม่อยู่ เก็บ ฮึบเธอต้องจัดการให้ได้นะ
แล้วเขาจะไปเจอมันที่ไหนอ่ะ แย่แล้วเธอ
เอาแล้วตานี้เป็นการพิสูจน์นะคะว่าไว้ช่อง deklaaon จะสามารถล้มล้างฆาตกรได้หรือไม่
มันยากนะอุ้ยไฟดับอ๋อเนี่ยเหรอไฟฉายไปใช้กรณีนี้เหรอ อ๋อไอ้คันย่อคือไฟดับเหรอ กินยาก่อนเลย
แย่แล้ว
เขาไม่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แล้วฆาตกรมันจะเห็นเราไหมอ่ะ
เขาไม่เห็น
ไฟติดแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอย่างนี้นี่เองไฟฉายมีไว้ใช้อย่างนี้เองรู้แล้วโอเค เขาต้องหาฆาตกรให้เจอก่อนอ่ะถ้าเขาไม่เจอเขาตายแน่
เธอบอก
แล้วเขาต้องซื้อยาก่อน
โอ้ย เขาบอกไม่ได้แต่ว่าแบบ เธอ เออ
ได้เหรอ
ได้ดิ
เขาชนะเหรอ โอ้ ย รูปเข้าไป3 ที เป็น innocent ก็สนุกได้บอกเลยถ้าเจอฆาตกรโหดๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยเขาเจอสีเขียว เพราะว่ากุญแจมันไม่ได้วางไว้ที่เดิมหรอก เฮ้ย เธอแปลกๆอ่ะ เอ้ยแม่หมา
แปลกอะไร
แม่หมา
อยู่ดีก็ว่าเขาแปลกเธอแหละแปลก
แม่หมาแม่หมา
เมมอะไร เมมอะไร
เฮ้ย อันนี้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  ข้าเก่งขนาดเนี้ย รู้เลย อะรู้ล่ะ
อะไร
อันแน่อันแน่
ได้เป็นสักทีหนึ่งจะไล่ขายหมดเลย
จริงเหรอ เป็นจริงด้วย
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เดาถูกด้วยอ่ะ
ก็จะได้เป็น ฉันบ้าตายแล้ว ก็จะได้เป็นฆาตกรแต่ละทีหนึ่ง
<laughs> เก็บกดเก็บกด
มันช่างเหนื่อยอะไรขนาดนี้ตายหมด
เอ้ย
ไอ้พว
ใจเย็น
กนี้อะไร เฮ้ย ตาย ตายใช่หมด
ใจร้ายอ่ะ
เฮ้ย ไหวแล้วเว้ย ก็จะได้เป็นแต่ละที
เขาจะฆ่าเธอด้วยน้ำมือของฉันเอง
เฮ้ย ก็จะได้เป็นแต่ละทีมันเหนื่อยแค่ไหนรู้ไหม
นี่เราเป็นดับเบิลยู โอ้โห
เฮ้ย
เหนื่อยแค่ไหนรู้ไหม
เฮ้ย ตาย
เฮ้ยโอ้ย
ตายหมด
โอ
ไม่ไว้ใจแล้วแกไม่เป็นแน่ๆเฮ้ย
้
ตาย อยู่ไหน
อดเล่นเลย
อยู่ไหนกัน
กดเก็บกดเก็บกด
ตาย อะ
อ่ะ
เดินดักอ่ะโอ้
<laughs>
innocent อย่างเดียวเลยอะไรก็ innocent innocent จะมีโอกาสได้เป็นบ้างไหมเนี่ยเบื่อแล้วเนี่ยโอ้ไม่ไหวเลยเล่นมา10 เกมแล้วเนี่ยจะได้เป็นทีนึง เอาละครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเยอะๆนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมบ๊ายบาย
ค่ะ บายบาย